สวัสดีครับ ผมเมน Bigscooter Shop ครับ มารีวิวการติดตั้ง แอร์ DC ในรถ Mitsubishi Space Wagon ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วมา test ระบบกันครับ รถคันนี้ลูกค้าทำเป็นรถนอนรถแคมปิ้งอยู่แล้วครับ หลังจากเปิด test จอดรถกลางแดดอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้เราต่อผ่าน switching เพื่อทำการ run ระบบก่อน อุณหภูมิที่ทำได้เป็นที่น่าพอใจนะครับ สังเกตค่าแรงลมที่ออกมาจากช่องแอร์นะครับ และดูอุณหภูมิวัตถุโดยรอบครับ ฝั่งที่โดนแสงแดดค่อนข้างร้อนครับ ลูกค้ามีติดฟิล์มฝ้าช่วยลดความร้อนได้ดีครับ มาดูงานติดตั้งกันบ้าง ติดตั้งในตำแหน่งชั้นวางของของลูกค้าอยู่แล้ว เก็บรายละเอียดเก็บงานเรียบร้อยสวยงามครับ ทดลองปรับสวิง อุณหภูมิที่ตั้งไว้กับอุณหภูมิของเครื่องวัด อุณหภูมิค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ คันนี้เลือกติดตั้งคอยล์ร้อนแบบบล็อกนะครับ เนื่องจากตัวรถติดตั้งแก๊สมาครับ อยู่ในช่องด้านบน เก็บรายละเอียดเก็บท่อน้ำยาโค้งลงข้างๆครับ ลูกค้าสายแคมปิ้งอุปกรณ์ครบถ้วนครับ ทำที่นอนไว้เรียบร้อย พร้อมประกอบแบตมาเอง เช็คการกินกระแสผ่านมือถือ เสร็จงานเสร็จเรียบร้อยสวยงาม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ